เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมนั่นก่อนโอเคมุมได้ละ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายแล้วก็พี่เปิ้ลอีกแล้วนะครับก็วันนี้วันที่เราพบกันเป็นวันที่อะไรพี่เปิ้ล
วันที่วันพฤหัสบดีที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ วันนี้พี่เปิ้ลกับพี่ต่ายจะพามาพบกับรถคัน FRR 210 แรงม้านะคะ ต่อตัวถังแบบไหนไปดูกันค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เปิ้ลเดี๋ยวแนะนำก่อน <laughs> พี่เปิ้ลกันแนะนำตัวก่อน
โอเค
แนะนำเป็นภาษา
อ๋อ โอเค
แนะนำเป็นชื่อภาษาด้วยแล้วก็ภาษาท้องถิ่นด้วย
โอเค โอเค
เอาแนะนำเลย
แนะนำเลยเหรอ โอเค
แนะนำเลย
สวัสดีจ้าไงแน่บองเปิ้ลหนองบางตายนะจ้าบองเปิ้ลนูอีโชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองจ้ะโชว์รูมคันบองเปิ้ลนะจ้ะนูบีโรบินสันบุรีรัมย์บนถนนบุรีรัมย์นางรองไงแน่บองเปิ้ลหนองบางตายหนองเนื้อหมูมือเลือดประมือรอจ้า
ก็วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวพี่ต่ายกับพี่เปิ้ลจะพาไปดูเจ้าตัว FRR 1 คันก็ถึงว่าเป็นเจ้าแห่งรถบรรทุกแล้วก็คันนี้สวยมากๆนะครับถ้าใครไม่ดูคลิปนี้พลาดแล้วก็สนใจรถบรรทุกนะครับติดต่อเลยครับคนนี้พี่เปิ้ลนะครับ
พี่เปิ้ลค่ะ 0815543421 ค่ะ
เอารีบขายตัวเลยรีบเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูรถกันพี่เปิ้ลเชิญครับ
โอเคค่ะ
ครับก็จะเป็นคันนี้แหละครับที่พี่ต่ายกับพี่เปิ้ลจะพามาดูก็ต้องบอกว่าคันที่พี่เปิ้ลไปยืนแนบแอบชิดคันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆในตระกูลรถบรรทุกนะครับก็เพราะฉะนั้นพี่เปิ้ลจะมีความเชี่ยวชาญเดี๋ยวให้พี่เปิ้ลนะครับอธิบายก่อนว่าไอ้เจ้าบรรทุกเขียวที่จอดอยู่ข้างหลังไอ้เจ้ายักษ์เขียวคันนี้เขาเป็นรถรุ่นอะไรแต่ว่าพี่ต่ายก็ต้องขอเกริ่นนะครับว่าโอ้ดูข้างๆนี้สีนี้สีเขียวเป็นที่เขียวที่สวยมากๆเลยนะ
ใช่
อันนี้ขนาดอยู่ในร่มนะพี่เปิ้ล
ใช่ค่ะ ยิ่งถ้ามันจะเป็นเขียวออกทอง ยิ่งถ้าเวลาออกแดดอะค่ะ มันจะเป็นเขียวแล้วก็ทองออกมาค่ะ คราวนี้รุ่นนี้
ได้
อ่า
อธิบายมาเลยอธิบายไม่ต้องแย่งกันพูดอธิบายมาเลยเป็นรถรุ่นไหน
<laughs> เนี่ยค่ะ เขียวปรี๊ดนะคะ
รู้แล้วว่าเป็นสีเขียวแต่ตอนนี้เขาอยากรู้เรื่องรุ่นรถ
FRR ค่ะ FRR 210 แรงม้านะคะ ตัวนี้ค่ะ ความยาวของตัวถังอยู่ที่ 6 เมตร <coughs> 6 เมตร 50 ค่ะ ต่อกระบะเป็นอลูมิเนียมใช่
โอ้โห ก็ถือว่าเป็นช่วงยาวใช่ไหมพี่เปิ้ล
ช่วงยาวใช่ค่ะ เป็นช่วงยาวที่สุดเพราะว่า FRR ของเราค่ะ จะมี3ความยาวให้เลือก 4 เมตร 20 5 เมตร 5 เมตร 6 แล้วก็ 6 เมตร 5 ตัวนี้จะเป็นตัวที่ยาวที่สุดนะคะ 6 เมตร 50 ซื้อไปกับความคุ้มค่าของเขียวตัวนี้เลยค่ะ
ได้ อันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูข้างหน้ากันก่อนพี่เปิ้ลก็ต้องบอกว่าคันนี้แต่งนะครับสเต็ปรถซิ่งจริงๆพี่เปิ้ล
ค่ะ แต่งใช่ ซิ่งเขา
เอาไล่มาจากตัวไหนก่อนกันชน
กันชนนะคะ กันชนหน้าเขียวแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อลูมิเนียมเนาะใช่ไหม
ใช่ ก็คือกันชนนะครับคันนี้ก็จะเป็นกันชนแบบยื่นนั่นเองนะครับเนี่ยก็จะยื่นมาข้างหน้าแล้วโอ้โหมีความแข็งแรงมากๆนะครับ
นะคะ กันชน ใช่
แล้วก็จะมีนะครับเพิ่มความเท่ด้วยเสาอากาศ
เสาอากาศ
แต่อันนี้จริงๆพี่เปิ้ลคือโดยปกติแล้วเขาก็ไม่ได้มีวิทยุมีอะไรในรถนะอันนี้แต่งเพื่อความสวยงามไหม
ว่า แต่งเพื่อความสวยงาม
ใช่เพราะว่าเนี่ยพี่เปิ้ลสังเกตดูไหมเขาจะมีจะงอยข้างบน
สวยงามนะคะ
<laughs>
<laughs>
เวลาที่รถวิ่งไอ้เส้นเนี่ยมันจะปลิวแล้วมันจะดูสวยจริงๆด้วย
ดูสวยใช่
แต่ว่าทีเนี้ยตอนที่เราเคยดูหนังใช่ไหมใน
รู้ ค่ะ
หนังฝรั่งอะไรเงี้ย
อืม
ไอ้รถบรรทุกเขาก็จะมีวิทยุอะเสาตัวเนี้ย
บรรทุกมี เสาอากาศอะไรเนี่ยเหรอ
มีเสาอากาศตรงเนี้ยแต่ของเราไม่มีไม่เป็นไรใส่ได้ <laughs> อ่ะทีนี้อ่ะต่อพี่เปิ้ลตรงไหนไฟหน้า
ใส่สวยงาม ด้าน ไฟหน้า ไฟหน้าก็เป็นเดิมๆเลยนะคะไม่ได้แต่ง
ไม่มีแต่งไม่มีแปลง
ไม่ได้แต่งก็คือแต่งแค่ตรงช่วงกันชนนะคะ กันชน เห็นไหมคะสำหรับวางป้าย
ครับ โอ้โหก็ต้องบอกว่าอุ้ยชุดนี้ชอบชุดนี้มากเลยพี่เปิ้ลในตัวเนี้ย
สวยงามค่ะ
โอ้เป็นเหล็กด้วยพี่เปิ้ล
ตัวนี้เป็นเหล็กค่ะ
เป็นสแตนเลสนะเป็นสแตนเลส
เป็น ตัวนี้กับตัวนี้มันจะต่างกันเห็นไหมคะอันนี้ไม่ขัดเงานะอันนี้ไม่เงาอันนี้เงาใช่
แต่วันนี้มันเงา ดีไม่เงาดีไม่แสบตา
ไม่เงาใช่
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันพี่เปิ้ลก็ต้องบอกว่าคันนี้นะครับก็เป็นKing
ไปด้านไหนไปด้านค่ะ โอเค
of Truck นะครับเป็นเจ้าแห่งการบรรทุกเลยก็อย่างที่พี่เปิ้ลบอก
King of Truck
<laughs> ว่าความยาวก็อยู่6 เมตร 5ใช่ไหม
6 เมตร 5ใช่ค่ะ6เมตร50เห็นไหมคะ
แต่ทีนี้ไอ้พี่เปิ้ลเห็นว่าเจ้าของรถเนี่ยมีกระซิบมาบอกด้วยนะว่า
ว่า
เฮ้ยรถว่างนะครับถ้าใครมีงานโยนมาเลยเดี๋ยวจัดการเดี๋ยวขนให้นะครับ
รถว่าง โชว์
ขนได้ทุกอย่างยกเว้นสิ่งผิดกฎหมาย
<laughs>
<coughs> ช่วงนี้ไอบ่อยเหลือเกิน
I love you เดือนแห่งความรักค่ะพี่ต่าย
มาดูด้านข้างกัน
I love you นะคะด้านในเลยไหม
เจ๊เปิ้ล จะขึ้นข้างในเลยเหรอไม่เราดู
อ่ะโอเคโอเค
รอบๆก่อนว่าเขาไปทำอะไรมา
ได้
เนี่ยกระจกเอ้ยกระจกนี้เขาบอกเป็นกระจกนาซานะ <laughs> ไม่แน่ใจว่านาซายังไง
นะ
แล้วก็พี่เปิ้ลดูนะข้างบนเขามีหมวกด้วย
ค่ะ มีหมวกใช่ค่ะ
ไอ้หมวกตัวนี้พี่เปิ้ล
หมวก หมวก หมวกตัวนี้เป็นหมวกมันเป็นปกติแล้วเวลาที่เราจะไม่ค่อยเจอ วัยรุ่นนะเรียกว่าวัยรุ่นน่ะใช้หมวกรุ่นนี้อันนี้มันจะเป็นหมวกเหมือนกับว่าโบราณโบราณอันนี้เขาพยายาม
เอ้ยไม่โบราณหรอกพี่เปิ้ลมันก็ประมาณเนี้ยมันก็สวย
มา มันเป็นรุ่นเก่าๆแล้วนะหมวกรุ่นนี้ซึ่ง
เฮ้ยเขาเรียกว่าคลาสสิกเขาไม่เรียกว่าโบราณเขาเรียกว่ามันเป็น
โอเค โอเค คลาสสิก
วินเทจเข้ากับยุคเข้าสมัยก็เห็นไหมไอ้แฟชั่นที่มันย้อนยุคแล้วมันกลับมาอีกรอบนึงอ่ะ
วินเทจถูก อืมใช่
อุ้ยยีโน
ยีนอสเตจ้ะอ่ะ
<laughs> ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเอ้ยมือเปิดมีนี่ด้วยเนี่ย
คราวนี้ ค่ะ มือเปิด
มือเปิดก็จะเป็นมีชุบโครเมียมให้ด้วยนะปิดโครเมียมทับด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าลวดลายของเขาพี่เปิ้ลมีความวิจิตรศิลป์เป็นอย่างมาก
ใช่ค่ะ อืม ลาย ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า FRR คันนี้นะครับจะมีลายอะไรกันบ้างแต่ว่าก่อนจะไปถึงลายพี่เปิ้ลเดี๋ยวมาล้อก่อนเดี๋ยวลืม
ว่า
<laughs> ไหนๆก็มาเห็นลูกค้าชื่ออะไรนะครับพี่เปิ้ล
ล้อค่ะ ล้อ คุณวิคุณวิเปลี่ยนล้อใหม่นะคะเพราะว่า
เขาบอกว่ายังไง
อะไรอ่ะพี่ต่ายบอกพี่ต่ายไปแล้ว
ก็โดยปกติแล้วนะครับเจ้าตัว FRR สเปคของน้องเขาเนี่ยก็จะเป็น กระทะ
กระทะ
16 นะครับแต่ว่าของคุณวิเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นกระทะ
ขอบ 16 ใช่
17 นั่นก็หมายความว่าเขาสามารถบรรทุกได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ บรรทุก
รับน้ำหนักได้มากขึ้นนั่นเอง
ถูกต้อง
ยางเป็นขนาด 9.5 นะครับ ยางเรเดียนไม่มียางใน
9.5
ตัวนี้เห็นบอกว่ากำลังฮิตมากๆ เจ้าตัว Bridgestone ลายนี้นะครับ
ถูกต้องใช่ค่ะขอบ 17
ทีนี้มาดูลวดลายกันบ้างพี่เปิ้ลก็ต้องบอกว่า <laughs> มีความวิจิตรศิลป์งดงาม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ พาไปดูลายว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้ดอกบัวนะครับพี่เปิ้ล
ลายดอกบัว
ไม่ใช่ดอกบัวคู่นะครับ เพราะว่าเขามี 3 เป็นดอกบัวขี้
ดอกบัว ดอกบัวค่ะพี่ต่าย
<laughs> แล้วทีนี้เรามาดูกันไอ้ตรงนี้พี่เปิ้ลผมชอบมากๆเลยนะครับไอ้โล่ที่ติดอยู่ข้างรถเฮ้ยเราว่ามันสวยมันเตะตามากๆรู้ไหมว่า
อ่ะ อ่ะ อืม
กัปตันโล่กัปตันอเมริกาเนี่ยได้ต้นแบบมาจากอันนี้
โล ค่ะ อื
เขามาดูเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเอาเจ้ารูปเพชรอันนี้ไปนะครับกัปตันอเมริกาก็จะละเมิดลิขสิทธิ์ทันทีเพราะฉะนั้นเขาจึงเปลี่ยนเจ้ารูปเพชรตัวนี้เป็นรูปธงเป็นรูปดาวนั่นเอง
ม ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม แสดงว่าต้นความคิดก็มาจากคนไทยนี่เอง
นี่มาจากนี่แหละ
<laughs> มาจากคุณเวียเหรอ ใช่
อันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าจรวด SpaceX นั่นเอง
ค่ะ อันนี้จรวด อืม
ของอีลอน มัสก์ไหม
ใช่
กำลังดังก็ต้องบอกว่ามาอยู่ในรถบรรทุกคันนี้เรียบร้อย
ใช่
แต่ที่ผมสังเกตดูนะพี่เปิ้ล
ว่า
มันจะมีชื่อด้วยนะครับ
ฮะ
มันไม่ใช่ชื่อ
มา
SpaceX นะครับมันจะชื่อเจ้าอพอลโลนั่นเอง
มันชื่ออะไร อพอลโล
แต่ว่าถ้าไข่พะโล้นี่ก็อร่อย <laughs>
<laughs> มา
พี่เปิ้ลเห็นว่าเขามีทำอะไรกันเพิ่มบ้างพี่เปิ้ลอ่ะชี้เร็ว
ค่ะ
ให้ดูให้โอกาสได้พูดมาเยอะละ
ถังลมเพิ่ม
ถุงลม
หม้อลมถูหม้อลมเพิ่มหม้อลม
นี่ก็ต้องบอกว่านะครับ เบรกนะครับได้อย่างมั่นใจแน่นอนเพราะว่าเจ้าตัว FRR คันนี้มีการติดถังลมเพิ่ม
ถังลมเพิ่มใช่ค่ะถังลม
โอ้สุดยอดอันเดิมมันก็มี
อันเดิมมีอยู่แล้วค่ะจริงๆแล้วอ่ะ
โอ้มีถังใหญ่ด้วยถังใหญ่ด้วยนะ
จริงๆแล้วอะมาตรฐานอ่ะมันเพียงพออยู่แล้วแต่ว่าด้วยความชอบเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพิ่มขึ้นมา
ดีนะแกไม่เอาไอ้ถังพูม่าใหญ่ๆที่เขาขายตามห้างมาติด
อะ พี่ต่ายชอบไปแซวลูกค้าพี่เปิ้ล
แล้วทีนี้นะครับแล้วทีนี้ก็เจ้าตัว FR คันนี้นะครับของคุณวีเนี่ยก็จะมีการติดการ์ดกันกระแทกด้านข้างไปด้วย
กาด
ไฟนะครับอันนี้สังเกตดูสเต็ปไฟพี่เปิ้ลไม่แน่ใจเมื่อกี้ลูกค้ามา
เพิ่งไปปรับค่ะเพิ่งปรับ
อ๋อลูกค้าปรับให้มันเร็วขึ้น
ใช่ปรับให้มันเร็วขึ้นมันจะได้เป็นแบบว่าเป็นสไตล์วัยรุ่นวับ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 อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เอาปึ๊บปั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 ๊บ
ถูกต้องวับวับวับมาเห็นไหม
นี่ ทีนี้เรามาดูเบอร์ยางหลังก็เช่นเดียวกันนะครับก็เปลี่ยนเป็นกระทะ16นะครับนี่
เอ้ย17ค่ะเปลี่ยนจาก16 เป็น17ค่ะเป็น17หมดเลยค่ะ
17 17 สุดยอดสุดยอดก็ต้องบอกว่าคือการที่เราเลือกใช้เจ้าตัว FRR พี่เปิ้ลบอกว่าคุ้มมากๆนะเพราะว่าเกียร์เขาเนี่ยเสื้อเกียร์เขาเป็นเจ้าอลูมิเนียมด้วยนะครับ
คุ้ม ถูก
ก็น้ำหนักเบาทำให้เราบรรทุกได้เยอะ จริงหรือเปล่า <laughs> การที่เซลล์รถเล็กนะครับมาพูดเรื่องรถใหญ่ก็อาจจะมีการมั่ว
จริงค่ะถูกต้อง
เอาอธิบายเอาให้โอกาสอธิบาย
ด้านหลังอ๋ออธิบายไปเถอะ
เอาเข้ากล้องไปเร็วๆเขาจะได้เห็นคนขายไปเข้ากล้องไปยืน
ไม่ก็เขินแล้วนะถ้าอ้วน ไฟท้ายเห็นไหมคะ มี เป็นแถวเลย
พี่เปิ้ลเดี๋ยวถ่ายนี่เสร็จเดี๋ยวเราจะแนะนำตัวใหม่นะเพราะเมื่อกี้พี่เปิ้ลยังไม่ได้แนะนำเป็นภาษาท้องถิ่นเลย
ว่า อ๋อแนะนำตอน
เดี๋ยวถ่ายนี่เสร็จก่อน
ถ่ายนี้เสร็จก่อน
อ่า
ปรับตอนได้กับตะบานโนบ่งตายยี่
อืมอืมอ่า
เมื่อวานนี้อันนี้พลึงขังกรอยก็แตงโมทำไมเนอร์นี่ปกตินะกีของแตงพลึง LED แต่อันเนี้ยมันบานปลาย
เย่
LED เจ้เพราะว่าจะได้รักษาสายตาเวลาที่เราขับใช่ไหมคะมันจะ LED มันก็จะส่องคนอื่นอันเนี้ยไม่ใช่มันบานปลาย LED เจ้
อ่า เดี๋ยวมีการแปลให้นะครับ
อ้าวแปลค่ะ
ก็ที่พี่เปิ้ลพูดมานะครับโดยปกติที่เราเห็นรถ10ล้อรถบรรทุกที่เขาวิ่งกันนะครับหลอดที่ใช้นะครับมันจะเป็นหลอด LED ซึ่งทางของคุณวีนี่ว่าเฮ้ยมันกลัวว่ามันจะไปรบกวนสายตาของคนอื่นเขาเวลาเบรกเวลาใช้งานเพราะแสงสว่างมันเยอะมากๆก็เลยอนุรักษ์นิยมนะครับใช้หลอดไฟแบบปกตินี่เองแต่ว่าปรับ
หลอดไฟปกติ
step ให้มันกระพริบเร็วขึ้น นี่แหละคือไอ้อย่างเงี้ยดีนะพี่เปิ้ลผมว่าเพราะว่าการที่เขากระพริบเร็วมันเป็นการดึงดูดความสนใจรถที่อยู่ข้างหลังไม่ให้มาชนนะให้สังเกตเฮ้ยอ๋อรถคันนี้เบรกนี่เอง
ใช่ มัน อืม อ่าเบรกอืม
เราเห็นอะไรแวบๆเราก็จะสังเกตได้เร็วใช่ไหมล่ะ
เราเห็นอะไรแวบๆเราก็อยากที่จะมองใช่ไหมคะ
เนี่ย อันนี้มีอะไรบ้าง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนกับอีกด้านหนึ่งนั่นแหละค่ะ
ก็ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับคันนี้สีเขียวสีเขียวด้วย
คราวนี้
อีกหนึ่งจุดขาย
กล่อง กล่องเครื่องมือเห็นไหมคะก็เปลี่ยนเหมือนกันเห็นไหมคะ
อันนี้จริงอ่ะถ้าเขาขโมยไม่น่าขโมยเครื่องมือน่าจะเอากล่องไป
ว่า
<laughs> กล่องน่าจะแพง
กล่องแพงใช่ค่ะ
<laughs> ไอ้นี่ก็ถังน้ำมันน่าจะหายดูจากทรงแล้วนี่
แล้วก็ถังน้ำมันถังน้ำมันนะคะโดยปกติแล้วมาตรฐานของ FRR ถังน้ำมันเขาก็จะอยู่ที่100ลิตรอันนี้เพิ่มเป็น200ลิตรนะคะ
โอ้โหก็ต้องเรียกกันว่านะครับเติมครั้งเดียวนี่วิ่งจากเหนือจรดใต้ไหม
ก็คือใช่ วิ่งยาวค่ะจาก กรุงเทพบุรีรัมย์เลยค่ะไม่ต้องแวะไม่ต้องจอดปวด
โอ้โห
เข้าห้องน้ำก็ไม่ต้องเข้าแล้วค่ะไม่แวะ
แสดงว่าเจ้าของรถเป็นคนที่ขี้เกียจแวะมากแต่จริงๆอะพี่เปิ้ลคือ
ค่ะ
เจ้าตัวถังนะครับเห็นของ คุณวิเนี่ยบอกว่าเอ้ยมันนั่นเป็นนิดนึงเดี๋ยวมีการจะปรับขยับได้มันปรับได้มันปรับได้นะครับ
มาใช่ ปรับได้ก็คือถังน้ำมันอ่ะพอถังน้ำมันตัวเนี้ยเหมือนมันอ้วนพอมันอ้วนอ่ะทำให้พื้นที่ระหว่างตรงเนี้ยมันเหลือไม่ถึงฟุตเองทำให้มันเตี้ยเท่านั้นเองค่ะ
มันอ้วน ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าโดยปกติ6ล้อเขาก็วิ่งทางนั่นกันอยู่ละ
โอเค รอบรถแล้วค่ะ
ทีนี้เดี๋ยว พี่เปิ้ล
ด้านในไหมคะ
ด้านในดีกว่า
เชิญค่ะพี่ต่าย
พี่เปิ้ลก็ไปขึ้นฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวผมไปถ่าย
พี่เปิ้ลเปิดประตูให้แล้ว
โอเคเดี๋ยวขึ้น นะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถติดต่อพี่เปิ้ลได้ กระจกนาซาครับ ให้ขนาดพี่ต่ายขายรถเล็กก็ยังชอบนะสนุกดีขายรถใหญ่แต่ก็ไม่ได้ไปขายนะขายรถเล็กเหมือนเดิม <laughs> ความชอบคนไม่เหมือนกันอ่ะทีนี้เราจะไปดูภายในกันของเจ้าตัว FRR คันนี้โอ้โหอันนี้โอ้โหเม็ดสีเป็นเม็ดไอ้นั่นด้วย เป็นสีเมทัลลิกเลยนะเนี่ย เป็นสีอย่างดีอ่ะคือไม่ใช่เขียวเขียวธรรมดาเขียวด้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขียว
แล้วก็ลักษณะนะครับอันนี้ก็มีการถอดนะไม่ใช่ว่าพ่นคายนี่นะถอดด้วยถอดออกมาพ่นเป็นชิ้นเลย
ถอดทุกชิ้นค่ะถอดทุกชิ้น
โอ้โหปราณีตมากๆนะครับ
เชิญค่ะคุณพี่ต่าย อันนี้เดี๋ยวพี่เปิ้ลจะต้องติดให้ลูกค้าเพิ่มเป็นการตกแต่งภายในรถก็คือเดี๋ยวก็ต้อง
เดี๋ยวทำเป็นจับพวงมาลัยเดี๋ยวจะถ่ายรูป ไม่ใช่พวงมาลัยนี่พวงมาลัยนู่นพวงมาลัยรถ <laughs> ไอเนี่ยวาง
อ้าวนึกว่าผม โอ้
<laughs> เอา
เดี๋ยวนะคะ
หันมาหันทางนี้ อ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันพี่เปิ้ลก็ต้องบอกว่า
โอเค ภายใน
พวกกล่องเก็บของอะไรมีให้
กล่องเก็บของอะทุกอย่างเหมือนเดิมเป็นมาตรฐานหมดนะคะที่เพิ่มขึ้นมานะคะก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ย
พวงมาลัย
พวงมาลัยนะคะ
เอออันนั้นแหละเขาเรียกพวงมาลัย
เป็นพวง <laughs>
<laughs> แต่ทีนี้เขาจะมีหุ้มเฮ้ยแต่สมัยแต่ก่อนเราเห็นพวก
หุ้มใช่ค่ะใช่
รถทัวร์สองชั้นที่เขาหรูๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไอ้พวกรถทัวร์ที่เขานำเที่ยวเออจะมีหุ้มจริงๆผมเคยเห็นพี่เปิ้ล
เขาก็จะหุ้ม หุ้ม นี่หุ้มเป็นสีเขียวมาสวยงามมากนะคะและอีกสิ่งหนึ่งที่เขาเปลี่ยนก็คือเกียร์นะคะเกียร์
ไหน เอาเลย <laughs> เอาคือไอเนี่ย
เกียร์กะ
กะจะขับไปเติมน้ำมันเอออ๋อยังมีไอ้นี่ให้เทียบอยู่พี่เปิ้ล
ถูก คราวนี้ค่ะอันนี้เดิมโดยปกติมาตรฐานก็คือจะเป็นแบบนี้คราวนี้ค่ะเราก็จะเปลี่ยนใช่เปลี่ยนเป็นแบบนี้มันก็จะยาวขึ้นจับได้ง่ายสะดวกมากขึ้นนะคะ
อ๋อ เปลี่ยนเป็นไทเท อืม
แต่ว่าถ้าเป็นพี่เปิ้ลค่ะพี่เปิ้ลก็จะเอ๊ะเบอร์หนึ่งเบอร์สองอยู่ตรงไหนพี่เปิ้ลก็จะเอามาวางไว้เพื่อที่จะดูอ๋อนี่หนึ่งสองสามอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้อันนี้เก็บไว้ให้เขาเดี๋ยวเขาจะลืมเดี๋ยวเขาจะลืม
อืม อืม เออเออดีวะอืม อืม อ่ะ ภายในเจ้า FRR คันนี้ก็ถือว่ากว้างขวางมากๆนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ เดี๋ยวยังไงพี่เปิ้ลเดี๋ยวเราจะ พี่เปิ้ลเบิกบิลน้ำมันอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงดู
เบอร์บินมัน
โอ้โหชอบไปกระจกนี่มาก
มันสวยมากค่ะพี่ต่ายเห็นไหม
โอ้โหเรียงเป็นตับเลย <laughs> แกเอ้ย
<laughs>
<laughs> ฉันว่าไม่แสบตาเพราะไฟ LED แสบตาเพราะกระจกเนี่ย <laughs> อ่ะโอ
ก็เดี๋ยวเราก็จะนำรถคันนี้ค่ะไปเติมน้ำมันเตรียมพร้อมให้กับลูกค้าเดี๋ยวก็จะมาเราก็จะมาดูพี่ต่ายขับเจ้าตัว เขียวเหลื่อมทองเนี่ยค่ะ
อืมอ่ะแล้วคันนี้รับ7
เนาะ
โมงด้วยพรุ่งนี้เพราะ
รับ7 โมงใช่
ลูกค้าของพี่ต่ายก็รับเหมือนกันพี่เปิ้ลก็7 โมงเหมือนกัน
7 โมง
ก็ได้ถ่ายรวมเลยแล้วกันพรุ่งนี้
ได้ได้
อืมอ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายมาตั้งแต่6 โมงตี 5:30ก็ถึงโชว์รูมละ อืม
อุ้ยพี่เปิ้ลต้องตื่นต้องออกจากบ้านตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ย
ก็ต้องมาถึงก่อนลูกค้านะ
ก็ฝากพี่ต่ายซื้อพวงมาลัยด้วยป่ะค่ะเดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้ค่ะไปเติมน้ำมันเตรียมรอลูกค้ากันค่ะ
ได้ เออ ไปไป ไป